โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ จะมีสูตรคั่วหวานเค็มแล้วก็พวกปรุงรสต่างๆ แล้วก็จะมีป๊อปเปล่าอยู่ในนี้ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวจะส่งให้อีกทีหนึ่งตอนจะส่งเรียบร้อยแล้ว พลาสติกต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้พวกนี้เนาะ ไปถึงก็แกะ ควรจะต้องแกะก่อนใช้งานนะ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังครับ ควรจะต้องแกะก่อนใช้งานเหมือนกัน หน้าหลัง ด้านหน้าผมแกะให้แล้ว กระดาษพลาสติก เมื่อไหร่ที่โดนความร้อนและความชื้นนานๆจะทำให้แกะออกยากครับ ก็ควรต้องแกะก่อนใช้งาน มาดูมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบ อ่าแป๊บนึงไฟบ้านตัวนี้เสียบโดยตรงได้เลย ส่วนแบตเตอรี่ ถ้าจะใช้แบตเตอรี่ใช้สายพ่วงชุดนี้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานก็เสียบให้ถูกสีถูกขั้ว อีกฝั่งหนึ่งก็มาใช้คีบที่แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้แบต สิบสอง โวลต์ แดงบวกดำลบเหมือนกัน แบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีนะสำหรับแบตเตอรี่นะ การทำงานสวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ครับ ตรงกลางคือปิด เคาะมาขวามือเลือกระบบไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มาการกดรอบที่เหมาะสมครับ จุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกัน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิด เคาะมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ ถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่ก็ไม่ต้องเสียบครับ ดึงสายออกไปเลยก็เก็บไว้สำรอง โยกมาฝั่งนี้ก็ไม่ทำงาน แล้วก็โยกกลับไปฝั่งไฟบ้าน การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟ ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ตัวนี้ไปแล้ว ทางเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ หม้อก็ยกล้าง เหมือนภาชนะทั่วไป สกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย ในส่วนของหัวเตาแก๊สและหม้อใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ เพราะเป็นสแตนเลส ส่วนในตัวเครื่อง body ทั้งหมดใช้ฟองน้ำกับสไลด์ก็เพียงพอครับ อย่าใช้ฝอยเหล็กหรือสกอตไบรท์ขัดที่อะคริลิกนะครับ จะทำให้ขุ่นได้เวลาใช้งานไปนานๆ อ่า หัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะนี่ แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาด เน้นเลยว่าห้ามใช้เด็ดขาด หรือว่าหัวเร่งก็คือแรงดันสูงนั่นเอง อันนี้สำหรับถังเล็กครับ เป็นวาล์วแรงดันต่ำถังเล็ก อ่า ใช้ได้ทั้งถังเล็กถังใหญ่อยู่ที่ว่าวาล์วแรงดันต่ำแต่ละตัวครับ หาช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เห็นไหมเวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายก็ไม่ต้องสนใจมันไปโดนได้ แต่ก่อนใช้งานก็เปิดให้สุดแบบนี้ การใช้งานกดแล้วก็บิด แล้วก็ปล่อย เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ ถ้าเซตถูกนะ ถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวไฟจะเป็นสีส้มลอยๆแบบนี้ หรือว่ากรณีหัวแก๊สสกปรกก็จะเป็นไฟส้มๆแดงๆครับ ควรจะขัดหัวแก๊สให้สะอาดนะ อ่า ตรงกลางไม่ออกอยู่แล้วนะครับ ออกเฉพาะวงนอก ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ ส่วนการคั่วป๊อปเปล่าหรือ mushroom เน้นว่าใช้ไฟแรงสุดได้เลยครับ ยิ่งแรงยิ่งดีสำหรับการทำป๊อปเปล่านะ ถ้าความร้อนไม่พอจะทำให้เม็ดแตกแล้วไม่กลมครับ หรือว่า อ่า จะทำให้เปอร์เซ็นต์การแตกไม่ค่อยดี โอเคครับ